จะดีเพียงใดหากคุณสื่อสารกับคนครึ่งค่อนโลกได้รู้เรื่อง จะดีเพียงใดหากคุณเข้าใจและพร้อมที่จะยอมรับวัฒนธรรมที่แตกต่าง คุณสามารถค้นหาความถนัด ความชอบ ความเป็นตัวของคุณเองได้ที่ คณะมนุษยศาสตร์ มหาวิทยาลัยรามคำแหง แหล่งรวมการสอนภาษาไว้กว่าครึ่งโลก ไม่ว่าจะเป็นในภูมิภาคอาเซียน ทั้งภาษาไทย ภาษาเขมร ภาษาลาว ภาษาเมียนมา ภาษามาลายู และภาษาเวียดนาม ประเทศอื่นๆในเอเชียไม่ว่าจะเป็นภาษาจีน ภาษาญี่ปุ่น ภาษาเกาหลี ภาษาอาหรับ รวมถึงภาษาบาลีสันสกฤต สำหรับซีกโลกตะวันตกนั้น คุณสามารถเรียนภาษาอังกฤษ ภาษาฝรั่งเศส ภาษาเยอรมัน ภาษารัสเซีย ภาษาสเปน และภาษากรีกได้ นอกจากนี้แล้ว หากคุณสนใจกลุ่มวิชาทางสังคมศาสตร์ คุณสามารถเลือกเรียนประวัติศาสตร์ ประวัติศาสตร์เพื่อการท่องเที่ยว สารสนเทศศาสตร์ ปรัชญา สังคมวิทยา มานุษยวิทยา และวัฒนธรรมเพื่อการท่องเที่ยว คณะมนุษยศาสตร์จัดการเรียนการสอนโดยคณาจารย์ผู้ทรงคุณวุฒิ ผู้มีความรู้ ความชำนาญ และเจ้าของภาษาที่สามารถถ่ายทอดความรู้ให้กับนักศึกษาได้อย่างใกล้ชิด หากคุณเป็นผู้หนึ่งที่อยากจะก้าวข้ามพรมแดนแห่งภาษา เรียนรู้คุณค่าสังคมวัฒนธรรม อย่าได้รอช้า เชิญคุณมาสมัครเป็นหนึ่งในสมาชิกชาวมนุษยศาสตร์ พวกเรายินดีต้อนรับคุณเสมอ
กูลูกพ่อขุนเกรียงไกร บ้านเมืองยามใดเครื่องใจอัตคัดขัดสน